เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับเด็กคนนี้เขาก็ดันไปเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นอย่างหนึ่งและเรื่องที่ว่าก็คือเรื่องผู้หญิงที่เขาชอบกำลังโดนรุมโทรมเขาก็เลยคิดจะแก้แค้นในคนที่ทำแบบนี้ทุกคนเพราะว่าหลังจากที่เกิดเรื่องนั้นเขาก็ดันมีความสามารถอย่างหนึ่งขึ้นมาและความสามารถของเขาก็คือเข้าถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ทุกชนิดแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นเด็กเนิร์ดมาตลอดไม่เคยกล้ามีเรื่องกับใครและสุดท้ายเรื่องนี้มันจะจบลงยังไงและคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง iBoy ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย VP Shop เป็นเสื้อแนว street oversize มีให้เลือกหลายลาย เท่ทุกแนวสวยทุกตัวสีสดไม่แตกไม่ลอก ไม่ว่าจะเป็นหน้าหมีหน้าหมาหน้าอะไรก็ตามแต่สวยทุกตัว ราคาเพียงตัวละ 229 บาทเท่านั้น แต่โปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับลูกค้าช่องวิดวะ ถ้าซื้อ 3 ตัวราคาเพียง 599 บาทจัดส่งฟรี กด add ไลน์ข้างล่างและสั่งซื้อได้เลยตอนนี้ โอ้ยเหนื่อยเหลือเกินทำเสียงงี้กู พ่อหนุ่มคนนี้เขาก็มีชื่อว่าทอม ทอมเขาก็เป็นเด็กเนิร์ดคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตตามปกติ และเพื่อนของเขาคนเดียวก็มีชื่อว่าแดนนี่ ด้วยความที่ทอมอยากได้โทรศัพท์ใหม่เขาก็เลยให้แดนนี่ไปหามาให้หน่อย แดนนี่เขาก็เลยขโมยโทรศัพท์ใครมาก็ไม่รู้ออกมาให้ทอม และปกติทอมก็จะมีผู้หญิงที่เขาชอบมากอยู่คนหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้เธอก็มีชื่อว่าลูซี่ ด้วยความที่เป็นเด็กเนิร์ดทอมเขาก็ไม่กล้าจีบลูซี่ตรงๆเลยสักครั้งหนึ่ง แล้ววันนี้ลูซี่เธอก็มาขอร้องทอมให้ช่วยติวหนังสือให้เธอหน่อย ทอมก็โอเคทั้งสองคนก็เลยนัดเจอกันที่บ้านของลูซี่คืนนี้ แล้วพอตอนที่ทอมมาที่บ้านของลูซี่ทำไมบ้านมันเงียบแปลกๆเหมือนไม่มีคนอยู่เลย แล้วใครมันมานอนตายอยู่ตรงห้องนั่งเล่นวะเนี่ย แล้วอยู่ๆมันก็มีไอ้โม่งสองคนเดินมาจากห้องของลูซี่ ต่างฝ่ายก็ต่างตกใจเอาไงดีกูควรวิ่งเลยไหมหรือต้องคุยกับมันก่อน แม่งชักปืนมาแล้วกูวิ่งดีกว่า แต่พวกไอ้โม่งมันก็วิ่งไล่ตามทอมมาเพียบเลย ทอมเขาก็พยายามโทรศัพท์แจ้งตำรวจ แต่ว่ามันก็มีไอ้โม่งคนหนึ่งมายิงเขา แน่นอนว่าไอ้โม่งพวกนี้พวกเขาก็พากันหนีดีกว่า แล้วพอทอมรู้สึกตัวอีกทีนึงเขาก็มาอยู่ที่โรงพยาบาล ซึ่งทอมเขาก็สลบไป10 กว่าวันเลย หมอเขาก็อธิบายอาการของทอมให้ฟัง ตอนที่ทอมโดนยิงเนี่ยกระสุนมันก็เอาเศษโทรศัพท์เข้าไปฝังอยู่ในสมองทอมด้วย และด้วยความที่มันใกล้กับเส้นประสาทมากๆหมอเขาก็เลยผ่าออกไม่ได้ แต่หมอเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีผลข้างเคียงอะไรไหม แต่เท่าที่ดูตอนนี้อาการของทอมมันก็ยังไม่น่าห่วง ทอมเขาก็ถามเรื่องลูซี่เป็นไงมั่ง ย่าของเขาก็บอกว่าลูซี่ออกจากโรงพยาบาลไปสักพักหนึ่งแล้ว แล้วพอทอมนั่งแท็กซี่กลับมาที่บ้าน เขาก็รู้สึกเหมือนว่าตอนที่มองตัวเลขดิจิตอลพวกนี้เขาก็รู้สึกแปลกๆ ขณะเขานอนหลับตัวเลขดิจิตอลพวกนี้ก็เหมือนอยู่ตรงหน้าเขาตลอดเวลาเลย แล้วพอทอมมาคุยกับยายของเขา ยายก็แนะนำว่านี่ทอมไม่ไปหาลูซี่หน่อยเหรอ ตอนนี้เขายังไม่กล้าไปเจอลูซี่หรอก เพราะวันนั้นเขาช่วยอะไรลูซี่ไม่ได้เลย แล้วแถมเขายังวิ่งหนีไม่คิดชีวิตอีก เอาถ้าไม่หนีแล้วทอมจะสู้ได้ไหมล่ะแม่งมากันกี่คนนะ ถ้าใครเจอแบบนี้ก็ต้องวิ่งกันทั้งนั้นแหละ ทอมเขาก็เลยตัดสินใจไปเยี่ยมลูซี่ เขาก็แวะซื้อดอกไม้ไปฝากเธอช่อหนึ่ง แต่พอเดินออกมาจากร้านเขาก็เหมือนได้ยินเสียงคนคุยกันเลย พอฟังดีๆมันก็เหมือนกับเสียงของผู้หญิงคนนั้นกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ ทอมก็ได้ยินทุกอย่างที่ผ่านการคุยทางโทรศัพท์ นี่หูกูดีจัดหรือว่าหูกูแว่วไปเองวะ ทอมก็ช่างมันดีกว่า เขาก็ไปที่อพาร์ตเมนต์ของลูซี่ต่อ แต่พอขึ้นลิฟต์มาเขาก็ดันเจอกับพวกของยูจีน และยูจีนเขาก็คือนักเลงประจำโรงเรียน ยูจีนเขาก็ถามว่านี่นึกว่าตายไปแล้วนะเนี่ยรอดมาได้ไงเนี่ย แล้วนี่จะเอาดอกไม้ไปให้ยายหรือไง ทอมเขาก็ไม่กล้าคุยกับไอ้พวกนี้หรอกกูไปดีกว่า ยูจีนเขาก็ฝากทอมทักทายลูซี่ด้วยแล้วพอทอมมาที่ห้องของลูซี่ผู้ชายคนนี้ก็มีชื่อว่าเบนเขาก็คือพี่ชายของลูซี่ซึ่งวันนั้นเบนก็คือคนที่นอนอยู่ในห้องนี้เนี่ยแหละตอนที่น้องสาวเขาโดนรุมโทรมเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยและส่วนลูซี่เองต่อให้เธอไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากแต่ว่าสภาพจิตใจของเธอตอนนี้ก็แย่เหมือนกันทอมเขาก็พยายามขอโทษที่ช่วยลูซี่คืนนั้นไม่ได้ลูซี่เธอก็บอกว่าช่างมันเถอะเธอเองก็รู้อยู่แล้วแหละว่าทอมทำอะไรไม่ได้หรอกผู้หญิงที่ชอบพูดใส่แบบนี้จี๊ดเลยแล้วในตอนที่ทอมกลับมาที่บ้านเขาก็เริ่มได้ยินเสียงในหัวดังมากขึ้นเสียงพวกนี้ก็เหมือนกับเสียงที่กำลังคุยโทรศัพท์กันอยู่และทีนี้เขาก็เริ่มเห็นข้อมูลดิจิตอลทุกอย่างมันเริ่มโผล่ขึ้นมาในห้องก็ยังพอทนได้แต่พอเปิดหน้าต่างเท่านั้นแหละเรียบร้อยครับเครื่อง hang shutdown ไปอีกหนึ่งคืนและในหัวของทอมตอนนี้เขาก็เริ่มเห็นภาพคืนนั้นซ้ำไปซ้ำมาและก่อนที่เขาจะมาที่ห้องของลูซี่และดูเหมือนว่ายูจีนจะโทรมาที่บ้านของลูซี่เหมือนกันจากนั้นพอเช้าอีกวันหนึ่งทอมเขาก็ตัดสินใจไปเรียนตามปกติพอแดนนี่เจอกับทอมเขาก็ถามว่านี่ไปเรียนไหวแล้วเหรอเขาก็ปวดหัวนิดนึงแต่ว่าไปเรียนได้สบายทอมเขาก็ถามว่ารู้เรื่องของลูซี่มั่งไหมแดนนี่ก็บอกว่ารู้ดิแต่เรื่องคนร้ายเนี่ยหาตัวไม่เจอหรอกคนในตึกก็บอกว่าไม่มีใครเห็นสักคนทอมเขาก็มั่นใจว่าเป็นฝีมือของไอยูจีนเนี่ยแหละแดนนี่ก็คิดว่าไม่น่าใช่มั้งเขาก็รู้แหละว่ายูจีนมันเหี้ยแต่ว่ามันคงไม่เหี้ยถึงขนาดนั้นมั้งเอางี้เราลืมเรื่องพวกนี้แล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปดีกว่าขนาดพวกตำรวจเองยังทำอะไรไม่ได้เลยแล้วพอตอนที่กำลังนั่งรถเมล์ไปโรงเรียนทอมเขาก็เริ่มเห็นข้อมูลดิจิตอลพวกนี้โผล่ขึ้นมาอีกแล้วแดนนี่ก็ถามว่าเป็นไรเนี่ยไหวใช่ไหมแล้วนี่ได้ยินที่เขาพูดไหมว่าคืนนี้เรามีปาร์ตี้กันถ้าเกิดว่าทอมว่างเขาก็แนะนำให้ไปดูเผื่อว่าจะมีอะไรดีขึ้นมั่งและในตอนที่เขาเรียนเขาก็ยังเห็นข้อมูลพวกนี้จากมือถือของนักเรียนแต่ละคนเหมือนเดิมเลยและเขาก็เห็นว่ายูจีนมาส่งข้อความอะไรบางอย่างไปหาเพื่อนและทอมเขาก็เห็นเป็นคลิปที่มีเรื่องคืนนั้นทอมเขาก็ไม่กล้าดูต่อว่าพวกนี้ทำอะไรกับลูซี่เอาไว้บ้างแต่ที่มั่นใจก็คือเป็นฝีมือของพวกยูจีนแน่ๆแล้วพอทอมเขาโมโหมากๆโทรศัพท์ของยูจีนมันก็พังไปเองเอ้ยไม่ใช่ฝีมือกูมั้งนี่กูเก่งขนาดนี้เลยเหรอแล้วพอถึงช่วงกลางคืนทอมเขาก็มางานปาร์ตี้ตามที่แดนนี่บอกและงานนี้พวกของยูจีนเองก็มาด้วยเหมือนกันแล้วพอยิ่งเห็นการแต่งตัวของไอ้พวกนี้เขาก็จำได้ว่ารองเท้ามันก็เหมือนกับคนที่อยู่ในคลิปเลยหรือว่าคนที่มีรอยสักคนนี้เองก็ใช่เหมือนกันคนที่ใส่กำไลข้อมือคนนี้ก็ใช่พอยิ่งคิดยังไงก็ยิ่งใช่ไอ้พวกนี้แน่ๆทีนี้ทอมเขาก็มองหน้ายูจีนเหมือนพร้อมจะบวกมองไม่พอเดินเข้าไปหาตีนอีกยูจีนเองก็พร้อมเหมือนกันมองหน้าเขาแบบนี้หรือว่าจะเอาเดือดร้อนแดนนี่ก็ต้องรีบมาห้ามเอาไว้ก่อนแดนนี่เขาก็รีบลากทอมออกมาจากที่นี่นี่ทอมมึงเป็นอะไรเนี่ยไปหาเรื่องมันทำไมรู้ว่าอยากมีรูเพิ่มบนหัวอีกสักรูหนึ่งทอมก็น่าจะรู้ว่าสมองของยูจีนมันปกติเหมือนชาวบ้านที่ไหนล่ะทอมเขาก็บอกว่าพวกนี้แหละที่อยู่ที่บ้านของลูซี่คืนนั้นโอ้ยพอแต่เพื่อนยังไม่จบเรื่องนี้อีกและที่แดนนี่ไม่อยากให้ทอมมีเรื่องกับยูจีนก็เพราะว่าเขาเองก็ทำงานเป็นเด็กส่งยาให้ยูจีนเหมือนกันแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าทอมไปหาเรื่องแบบนี้เขาก็ช่วยไม่ได้ตลอดหรอกแดนนี่เขาขอตัวกลับไปที่งานก่อนและส่วนทอมพอจะพิมพ์ข้อความไปหาลูซี่รอบนี้เขาก็แค่นึกข้อความมันก็พิมพ์ให้เองเลยแล้วพอลูซี่ตอบมาเขาก็ไม่ต้องก้มดูโทรศัพท์ด้วยซ้ำทอมเขาก็มาถามว่าลูซี่ตอนนี้เป็นไงมั่งแล้วพอเห็นว่าพวกของยูจีนเดินมาทางนี้เธอก็ออกอาการกลัวอย่างเห็นได้ชัดและยูจีนเขาก็ได้รับข้อความจากใครก็ไม่รู้ส่งมาหาเขาว่า เขาจะตามล่ายูจีนทุกวันใครมันกล้าส่งข้อความมากวนส้นตีนกูวะเนี่ยหลังจากนั้นทอมก็เริ่มศึกษาเกี่ยวกับการแฮ็กโทรศัพท์ว่ามันทำงานยังไงแล้วพอเช้าอีกวันหนึ่งเขาก็เริ่มลองของเลยเขาก็พยายามแฮ็กโทรศัพท์ของทั้งยูจีนแล้วก็เพื่อนของมันแล้วพอทอมแฮ็กได้เขาก็สามารถควบคุมในโทรศัพท์ได้ทั้งหมดทีนี้เขาก็ดักฟังเสียงของทั้งสองคนว่ามันคุยอะไรกันทั้งคู่ตอนนี้ก็กำลังเดินมาหาผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าคัทคัทเขาก็จะเป็นคนส่งยาให้ยูจีนเอาไปปล่อยต่ออีกทีหนึ่งพอคุยกันจบไอ้สองคนนี้ก็เดินมาทางนี้แล้วกูจะไปยังไงเนี่ยแล้วทั้งยูจีนกับเพื่อนก็ได้รับข้อความพร้อมกันข้อความก็ส่งมาบอกว่าให้ทั้งสองคนหันไปข้างหลังอะไรมีอะไรกูยังไม่ทันได้เรียกมึงสองคนเลยยูจีนก็ยังงงๆช่วงนี้โทรศัพท์กูเป็นอะไรว่าหลอนบ่อยเหลือเกินและส่วนทอมเขาก็หนีออกมาจากที่นี่ก่อนและนอกจากทอมเขาจะควบคุมโทรศัพท์ได้สัญญาณไฟจราจรหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เขาก็ควบคุมได้ทั้งหมดและส่วนลูซี่ที่ยังนอนอยู่ที่บ้านเธอก็ได้รับข้อความจากใครก็ไม่รู้ส่งมาถามว่าเธอเป็นไงมั่งและตอนนี้เขาก็กำลังปกป้องเธออยู่ไม่น่าเสียเวลาลุกมาอ่านข้อความแม่งเลยกูนอนต่อดีกว่าพอตอนคืนยายก็ถามทอมว่าจะกินอะไรไหมทอมตอนนี้เขาก็เอาแต่นั่งจ้องอะไรก็ไม่รู้เขาก็บอกว่าตอนนี้เขายังไม่หิวไม่เป็นไรหรอกและสิ่งที่ทอมกำลังดูอยู่ตอนนี้ก็คือภาพของพวกยูจีนทั้งหมดพอทอมเห็นว่าไอ้นี่กำลังจะสาวเลยกูเปลี่ยนไปดูคนอื่นดีกว่าแล้วพออีกคนนึงจะนอนทอมก็บังคับให้ไฟเปิดขึ้นมาแล้วที่บ้านของยูจีนเองก็โดนเหมือนกันเขาก็ไล่แกล้งเปิดไฟปิดไฟไม่ต้องให้พวกนี้นอนกันละและส่วนบ้านใครมีทีวีเขาก็สั่งให้เปิดได้อีกแต่ละคนที่โดนก็ตกใจนึกว่าตัวเองโดนผีหลอกแต่พอแกล้งไปเรื่อยๆเขาเองก็เริ่มไม่ไหวเหมือนกันแต่ว่าก็ช่างมันวันนี้เอาแค่นี้พอแล้วพออีกวันหนึ่งวันนี้ก็เป็นวันประชุมนักเรียนทอมเขาก็เอาคลิปของแคทที่กำลังสาวเมื่อคืนมาให้ทุกคนดูในจอนั่นกูใช่ไหมเนี่ยแน่นอนว่าเขาก็อายเดินกลับบ้านเลยและส่วนอาจารย์เองเขาก็พยายามถามว่าใครเป็นคนทำทอมก็สะใจเขาเองก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ลูซี่ฟังด้วยพอลูซี่ถามว่าใครเป็นคนทำทอมเองก็บอกไม่ได้เธอก็เลยลองพิมพ์ข้อความไปถามไอ้คนเมื่อวานดูดิทอมเขาตอบข้อความไปว่าใช่แต่ว่าทำไมพวกนั้นต้องทำร้ายลูซี่ด้วยก็เพราะว่ามีคนสั่งให้พวกมันทำไงพี่ชายของเธอไม่ยอมเข้าแก๊งกับพวกมันเธอก็เลยซวยไปด้วยและลูซี่พอจะรู้ไหมว่าไอ้คนที่สั่งมันเป็นใครเธอก็ไม่รู้หรอกว่าแต่นายชื่ออะไรเนี่ยทอมก็เลยบอกไปว่าให้เรียกเขาว่า iBoy ทีนี้ทอมเขาก็เลยชวนลูซี่ออกไปเที่ยวข้างนอกดีกว่าแต่พอกลับมาพวกเขาก็ต้องเจอกับพวกยูจีนที่ดักรออยู่ยูจีนเขาก็เดินมาถามว่าเป็นไงมั่งรู้ใช่ไหมว่าพวกเขาไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่ลูซี่เจอเลยแต่ว่ามันมีใครบางคนกำลังปั่นหัวพวกเราอยู่ทีนี้ลูซี่พอจะรู้จักไอ้คนที่ว่ามั่งไหมเธอก็บอกว่าเธอไม่รู้แต่ว่ายูจีนมันก็ไม่เชื่อพอทอมจะเข้ามาขวางเขาก็เกือบจะโดนซะเองเขาก็เลยส่งข้อความไปบอกพวกยูจีนว่าผิดคนและไอ้ควายซึ่งทอมเขาก็ไม่ได้จับโทรศัพท์เลยสักนิดยูจีนเขาก็เลยเชื่อว่าทอมไม่ได้เกี่ยวเรื่องนี้หลังจากนั้นลูซี่เธอก็กลับมามีอาการหวาดกลัวเหมือนเดิมและส่วนพวกยูจีนที่ตามหาคนปั่นหัวเขาไม่เจอไอ้พวกนี้ก็เลยมาขโมยรถไปขับเล่นดีกว่าแต่พอขึ้นรถมาได้อยู่ๆรถคันนี้มันก็ล็อกเองไม่ใช่แค่นั้นมันสตาร์ทเองได้อีกทีนี้รถคันนี้มันก็เร่งเครื่องไม่หยุดพวกของยูจีนก็พยายามลงจากรถแต่ว่าก็ลงไม่ได้และด้วยความที่เร่งเครื่องค้างเอาไว้เครื่องมันก็เริ่มควันขึ้นหลังจากนั้นวิทยุของรถคันนี้มันก็ติดขึ้นมาเองวิทยุมันก็ถามพวกยูจีนว่า ใครเป็นคนสั่งให้พวกยูจีนมาทำกับลูซี่แบบนั้น ไม่ว่าจะถามยังไงยูจีนมันก็ไม่ยอมบอก และด้วยความที่รถคันนี้ควันมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ แคทเขาก็กลัวตายมากเขาก็เลยยอมบอกหมดเลย มีคนสั่งให้พวกเขาทำอีกทีนึงไอ้คนนั้นมันชื่อว่าคัทแล้วพอพูดชื่อคนสั่งออกมารถคันนี้มันก็ยอมปลดล็อก ทุกคนก็รีบวิ่งหนีออกมาจากรถเพราะว่าอีกนิดเดียวรถมันก็จะระเบิด โชคดีที่ออกมาได้ทันก็เลยยังไม่มีใครตาย แน่นอนว่าคนที่ทำเรื่องนี้ทั้งหมดก็คือทอม เขาก็ลองสืบข้อมูลของคัทดูว่ามันเป็นใคร และทอมเขาก็ยังรู้ที่อยู่ของบ้านมันอีกด้วย และส่วนคัทตอนนี้เขาก็อยู่กับพวกของเขา เพื่อนก็ถามว่าคัทนั่นรถมึงใช่หรือเปล่านะดูเหมือนว่ามันกำลังเยี่ยวใส่รถมึงอยู่เลย ของขึ้นเลยกูใครมาหาเรื่องกูแบบนี้วะ คัทมันก็เรียกพวกรีบไปดูที่รถเลย แล้วพอทอมเขาเห็นว่าไอ้พวกนี้ออกไปหมด ทอมเขาก็เดินเข้ามาในบ้านของคัทหลังจากนั้นเขาก็ระเบิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทิ้งทั้งหมด และเขาก็ยังเจอยาที่พวกของคัทมันซ่อนเอาไว้ และส่วนพวกคัทที่ไปดูที่รถแล้วไม่เจอใคร พอกลับมาที่บ้านแม่งกูโดนเล่นแล้วไงพังของกูไม่พอแม่งยังขโมยยากูไปอีก และยังไม่จบแค่นั้นทอมเขาก็สร้างเว็บไซต์ของตัวเองขึ้นมา เขาก็ตั้งชื่อเว็บของตัวเองว่า iBoy เขาก็จะอัปโหลดคลิปผลงานที่เขาทำเอาไว้ทั้งหมด แล้วก็ส่งให้ทุกคนทั่วเมืองได้ดู และนอกจากนั้นยาที่เขาขโมยมา เขาก็ยังเอายาพวกนี้แบ่งมาเป็นซองเล็กๆ จากนั้นก็เอายาพวกนี้ยัดไว้ที่บ้านของพวกยูจีนทุกคน และทอมเขาก็ส่งข้อมูลพวกนี้ไปให้ตำรวจอีกทีหนึ่ง สุดท้ายพวกยูจีนทุกคนก็โดนตำรวจจับ และส่วนเงินในบัญชีของคัททั้งหมด ทอมก็ลบเงินของคัทออกจากบัญชีไปด้วย แล้วชื่อเสียงของ iBoy มันก็เริ่มดังขึ้น แต่ละคนก็คิดว่า iBoy โคตรเท่เลย และส่วนคัทตอนนี้เขาก็คุยกับเจ้านายของเขาอยู่ เจ้านายของคัทเขาก็มีชื่อว่าแอลแมน แอลแมนก็รู้แล้วว่าเด็กที่รับมาทั้งหมดโดนตำรวจรวบไปหมดแล้ว และเขาก็หวังว่าคัทจะจัดการเรื่องนี้ได้ และส่วนทอมที่คอยดักฟังการคุยของคัทอยู่ เขาก็พยายามหาข้อมูลของแอลแมนว่าคือใคร แต่พอลองค้นข้อมูลดูเขาก็หาไม่เจอเลย และส่วนคัทตอนนี้มันก็เริ่มตั้งทีมออกล่าคนที่ทำเรื่องแบบนี้ ไอคนนี้มันส่งเด็กของเราครึ่งหนึ่งให้ตำรวจจับ แล้วมันก็ยังแฮ็กบัญชีธนาคารของเขาจนไม่เหลือสักบาทอีก พองั้นก็ไปค้นทุกบ้านแล้วก็หาให้เจอว่าใครใช้คอมหรือว่าโน้ตบุ๊กบ้าง ถ้าเกิดว่าหาเจอก็เอามาให้หมด แล้วพอทุกคนแยกย้ายกันไปทำงาน พวกของยูจีนตอนนี้ก็มีแค่แคทคนเดียวที่ไม่โดนจับ คัทเขาก็เรียกแคทมาคุยด้วย เขาก็อยากรู้ว่าถ้ามีคนจ่อปืนแบบนี้แล้วถามว่าใครเป็นหัวหน้าแคทจะบอกชื่อไหม แคทก็บอกว่าเขาไม่มีทางพูดหรอก แล้วถ้าสมมติว่ามีไฟไหม้อยู่ในรถแคทจะยอมบอกไหม โอ้โหมันแน่นอนอยู่แล้วเขาไม่ใช่คนปากสว่างขนาดนั้น โอ้โหซื่อสัตย์ซะด้วย เออดีมึงไปทำงานซะไป และตอนนี้ลูกน้องของคัทมันก็ตามเคาะทีละบ้าน ไอ้พวกนี้ก็บุกเข้าไปขโมยคอมแล้วก็โทรศัพท์ออกมาหมดเลย ถ้าเกิดว่าคนไหนไม่ยอมให้พวกนี้ก็จะเข้าไปกระทืบ แน่นอนว่าบ้านของทอมเองก็โดนเหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นอีกหลายวันคัทก็เริ่มติดต่อกับแอลแมนอีกรอบหนึ่ง คัทก็รู้สึกว่าน่าจะจัดการได้แล้วแหละ เพราะว่าตั้งแต่ที่เราส่งคนไปยึดโทรศัพท์กับโน้ตบุ๊กมา ไอ้คนนั้นมันก็ไม่ได้ทำอะไรอีกเลย แล้วพอแอลแมนเห็นว่าจัดการได้ เขาก็เลยสั่งให้คัทไปรับของล็อตใหม่มา และทอมเขาก็กล่าวว่าจะไปทำลายยายพวกนั้นให้หมด ยายแกก็เป็นห่วงว่าทอมจะออกไปไหนอีกแล้วเนี่ย ทอมก็ไม่ฟังเขาก็ยืนยันที่จะออกไปอยู่ดี ยายก็รู้สึกได้ว่าหลานของเธอไม่เหมือนเดิม เธอก็เลยมาคุยกับแดนนี่ให้แดนนี่ช่วยดูทอมให้หน่อย แดนนี่เขาก็รับปากเดี๋ยวเขาจะช่วยดูให้ และส่วนทอมที่ตามรอยโทรศัพท์ของคัทมา พอตามมาเรื่อยๆเขาก็เห็นว่าโทรศัพท์ของคัทถูกทิ้งเอาไว้ที่นี่ ทอมเขาก็เลยแฮกเข้ากล้องของฮอตำรวจ เขาก็พยายามส่องดูว่าตอนนี้รถของคัทอยู่ที่ไหน แล้วพอหาเจอเขาก็สร้างแผนที่ของตัวเองขึ้นมา หลังจากนั้นเขาก็ปั่นจักรยานตามต่อไป เรื่อยๆและที่นี่ก็คือจุดรับของของพวกคัทพอเขาเห็นว่าพวกของคัทส่วนใหญ่เดินออกไปทางอื่นทอมเขาก็เรียนรู้วิธีการต่อสู้ณตรงนั้นเลยพอเรียนเสร็จทอมเขาเตะเข้าเข่าไปทีหนึ่งจากนั้นก็ซัดหน้าจนสลบเขาก็ลองค้นในกล่องพวกนี้ดูว่ามันมีอะไรพอทอมเจอยาเขาก็เผายาพวกนี้ทิ้งแต่ว่ายังไม่ทันได้เดินกลับเลยพวกของคัทก็กลับมาพอดีแน่นอนว่าโดนลุมกระทืบซะเละแต่ระหว่างที่โดนกระทืบอยู่ทอมเขาก็ทำอะไรบางอย่างพวกของคัทเขาก็เหมือนได้ยินเสียงดังในหัวของตัวเองทีนี้ทอมเขาก็ได้จังหวะเดินหนีออกมาพอรู้ตัวอีกทีนึงเขาก็มาสลบอยู่ที่นี่ถึงเช้าเลยและที่จริงเช้าวันนี้ทอมเขาก็มีนัดกับลูซี่ตั้งแต่ที่เกิดเรื่องมาลูซี่เธอก็เพิ่งจะกล้าไปเรียนครั้งนี้ครั้งแรกลูซี่เธอก็เลยตัดสินใจไปเรียนคนเดียวและส่วนทอมพอมาเจอหน้าลูซี่เขาก็พยายามมาง้อและทั้งคู่เขาก็เห็นว่าแคทถูกแขวนคอไปแล้วแน่นอนว่าต้องเป็นฝีมือของพวกคัทแน่ๆทั้งหมดก็เพราะว่าแคทมันปากมากที่บอกว่าใครเป็นหัวหน้าและทอมเองก็รู้สึกผิดกับเรื่องนี้เหมือนกันถ้าเขาไม่ทำอย่างนั้นแคทก็คงไม่โดนฆ่าแบบนี้และเรื่องของ iBoy คนแต่ละคนพวกเขาก็คิดไม่เหมือนกันบางคนก็บอกว่าชอบบางคนก็บอกว่า iBoy สร้างแต่ปัญหาด้วยความที่รู้สึกผิดทอมเขาก็เลยมาขอร้องหมอว่าให้ช่วยผ่าชิ้นส่วนโทรศัพท์ออกจากหัวเขาให้ทีหมอเขาก็บอกว่าทำไม่ได้หรอกชิ้นส่วนพวกนี้มันฝังอยู่ในสมองของทอมไปแล้วถ้าเกิดว่าผ่าออกมามันมีเปอร์เซ็นต์สูงมากเลยที่จะเกิดอันตรายแต่ถ้าดูท่าทางของทอมตอนนี้หมอก็แนะนำว่าให้ลองคุยกับจิตแพทย์ดูไหมเขาก็เลยตัดสินใจกลับบ้านมาก่อนดีกว่าแต่พอมาถึงที่นี่มันก็มีคนมาดักรอเขาอยู่ที่บ้านและผู้ชายคนนี้เขาก็คือแอลแมนยายของทอมเองก็เหมือนจะเคยรู้จักกับแอลแมนมาก่อนพอเธอจะพุ่งมาหาแอลแมนคัทก็ฟาดเธอจนสลบทีนี้เข้าเรื่องของเราต่อดีกว่าตัวเขาเองก็เคยโตมาจากสลัมแถวนี้เหมือนกันทอมก็บอกว่าเขาเองก็ไม่ได้อยากมีเรื่องแล้วเพราะงั้นเรื่องของแอลแมนเขาก็จะไม่มายุ่งอีกโอ้โหพ่อหนุ่มสร้างเรื่องไว้ซะเยอะเอาซะจบง่ายเหลือเกินเขาก็รู้นะว่าทอมทำอะไรได้บ้างที่ส่งข้อความมาหาพวกเขาหรือว่าคอยตามรอยพวกเขาทอมก็ทำเรื่องพวกนี้ได้โดยไม่ต้องจับโทรศัพท์ด้วยซ้ำและเขาก็ได้ยินมาว่าทอมสามารถเจาะโทรศัพท์ผ่านความคิดของตัวเองได้เขาก็เลยอยากให้ทอมช่วยเจาะบัญชีธนาคารให้หน่อยเพราะตัวของเขาเองก็เสียตังค์หลายบาทเหมือนกันที่ไปประกันตัวเด็กๆของเขาออกมาทอมก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องคนที่ไหนจะทำแบบนั้นได้เอาไงดีเก็บแม่งเลยไหมหัวหน้าลูกน้องกูก็ดุกันซะเหลือเกินเอางี้ทอมพอจะรู้ไหมว่าลูซี่ตอนนี้เธออยู่ที่ไหนพอทอมพยายามแฮกหาข้อมูลของลูซี่ตอนนี้ลูซี่เธอก็โดนพวกของยูจีนจับเอาไว้ในโกดังแอลแมนมันก็ให้ยูจีนตั้งโทรศัพท์เอาไว้พอเขารู้ว่ายังไงทอมก็ต้องแฮกกล้องโทรศัพท์ได้ทีนี้ทอมก็เลือกเองเลยว่าจะเอาไงต่อและส่วนพวกของยูจีนบางคนพวกเขาก็ไม่ได้อยากฆ่าลูซี่เลยอันที่จริงพวกเราก็เรียนมาด้วยกันตั้งแต่ตอนอนุบาลเลยด้วยซ้ำและตอนนี้ทอมเขาก็สั่งให้โทรศัพท์ของลูซี่โทรหาตำรวจและส่วนตัวของเขาเองที่แอลแมนบังคับให้เพิ่มเงินในบัญชีธนาคารให้ถ้าเกิดว่าทอมไม่ทำรู้ใช่ไหมว่ามันจะเป็นยังไงและทีนี้แอลแมนก็เรียกตัวแดนนี่เข้ามาที่นี่ซึ่งอันที่จริงแดนนี่ก็เป็นคนคิดคนแรกเนี่ยแหละว่า iBoy ก็คือทอมเขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาบอกกับแอลแมนและเขาก็รู้สึกว่าแดนนี่กับทอมนี่สนิทกันมาทั้งชีวิตเลยใช่ไหมทั้งสองคนก็น่าจะรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วดูตอนนี้ดีแดนนี่มันก็ดันหักหลังทอมทั้งที่ไอแดนนี่มันไม่เคยรู้จักเขามาก่อนด้วยซ้ำทั้งหมดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเงินไงอ่ะส่วนมึงก่อนที่จะรับเงินก็มองหน้าเพื่อนมึงด้วยไม่พอแอลแมนเขาก็สั่งให้แดนนี่อ้าปากซะพอแดนนี่อ้าปากเขาก็ยัดเงินเข้าไปในปากของแดนนี่นี่แหละคือสิ่งที่แดนนี่มันอยากเป็นคนมีอำนาจไงและทีนี้รู้หรือยังว่าการมีอำนาจมันเป็นยังไงเพราะงั้นทอมช่วยเติมเงินในบัญชีธนาคารนี้ให้หน่อยดิสุดท้ายทอมเขาก็ยอมทำเงินในบัญชีธนาคารของแอลแมนก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมา โอ้โหพ่อหนุ่มเพิ่มได้ไวสุดแค่นี้เองเหรอจะให้เขาเพิ่มทีเดียวรวดเดียวก็ได้ถ้าเกิดว่าแอลแมนไม่กลัวธนาคารกลางจับได้ว่าโกงเงินอ่ะเหตุผลดีใช้ได้ฟังขึ้นทำต่อเลยพ่อหนุ่มและส่วนทางด้านพวกยูจีนตอนนี้พวกเขาก็เห็นว่าตำรวจกำลังมาที่นี่ไอ้พวกนี้ก็เลยรีบพาตัวลูซี่ไปซ่อนก่อนแล้วแอลแมนเขาก็สังเกตเห็นว่าทอมมีท่าทางแปลกๆเขาก็เลยสั่งให้คัดลองโทรเช็คที่โกดังนี่ว่าเกิดอะไรขึ้นและส่วนตำรวจ2คนที่มาที่นี่พวกเขาก็หาใครไม่เจอเลยพวกของยูจีนพวกนี้ก็มาแอบกันอยู่ข้างในแล้วพอคัดโทรมายูจีนมันก็รับสายไม่ได้อีกทั้งปืนทั้งโทรศัพท์ก็ร่วงหมดแอลแมนเขาก็รู้สึกว่าทอมมันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆเขาก็เลยบอกให้พวกเราไปที่โกดังกันดีกว่าและส่วนตำรวจพวกนี้พอหาอะไรไม่เจอพวกเขาก็กลับกันไปหมดพวกยูจีนก็โล่งรอดแล้วพวกกูแต่พอหันมาลูซี่เธอก็แอบขโมยปืนมาได้และพวกของแอลแมนตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าไปที่โกดังและส่วนลูซี่เธอก็ยืนด่าพวกของยูจีนอยู่สักพักหนึ่งพอด่าจบเธอก็สั่งให้คุกเข่าไอ้พวกนี้ก็กลัวว่าจะโดนยิงแต่สุดท้ายลูซี่เธอก็ไม่ได้ทำอะไรแต่พอเดินออกมาพวกของแอลแมนก็มาถึงที่นี่พอดีแอลแมนก็ตกใจนิดนึงทำไมมาอยู่คนเดียวเนี่ยแล้วไอ้เด็ก3คนของเขามันไปไหนหมดเนี่ยแอลแมนเขาก็ตะโกนเรียกพวกยูจีนให้มาที่นี่หน่อยถ้ายังไม่ตายอ่ะพอพวกยูจีนออกมาเขาก็แย่งปืนมาจากลูซี่โอเคและสถานการณ์ปกติละทีนี้ทอมเข้าเรื่องของเราต่อเลยเองก็ช่วยเพิ่มเงินในธนาคารให้มันไวๆกว่านี้หน่อยดิทอมเขาก็ถามว่าถ้าเกิดว่าทุกคนยอมไปจากที่นี่ตอนนี้จะยอมไปไหมมันถามแปลกๆสงสัยไม่ได้ทำตามที่กูสั่งแน่ๆเลยแอลแมนเขาก็เลยรีบโยนโทรศัพท์ทิ้งทีนี้ใครก็ตามที่มีโทรศัพท์อยู่กับตัวทอมเขาก็สั่งให้มันระเบิดทุกเครื่องพอทุกคนร่วงหมดลูซี่เธอก็รีบแย่งปืนมาแต่มันก็ยังไม่จบแอลแมนเขาก็หยิบเหล็กมาฟาดทอมไปทีหนึ่งเขาก็ให้โอกาสทอมแล้วทอมก็น่าจะทำตามที่เขาบอกทีนี้ทอมเขาใช้ความสามารถของเขาปล่อยคลื่นความถี่ออกมาโดยความที่แอลแมนปวดหัวเขาก็เลยใช้หัวโขกทอมไปทีหนึ่งเรียบร้อยโดนท่านี้เข้าไปหลับยันเช้าแล้วพอแอลแมนจะจัดการกับทอมลูซี่เธอก็ยิงปืนขู่ไปทีหนึ่งถ้าเกิดว่ายังไม่หยุดอีกเธอยิงจริงๆแน่แอลแมนมันก็ไม่กลัวแต่พอลูซี่จะยิงปืนมันก็ยิงไม่ได้ซวยเลยเนาะไอ้ที่ยิงได้ก็ยิงขู่ซะอย่างนั้นลูซี่เธอก็กดอยู่สักพักหนึ่งจนปืนมันลั่นออกมานัดหนึ่งซวยแล้วกูไอ้ที่ยิงได้ก็โดนแค่แขนอีกแอลแมนเขาก็เลยลากลูซี่มาต่อยหน้าไปทีหนึ่งนั่นไงเป็นเรื่องแล้วต่อยใครไม่ต่อยต่อยว่าที่เมียกูทอมเขาก็เลยระเบิดพลังทั้งหมดอัดใส่แอลแมนและส่วนตัวของเขาเองก็สลบไปด้วยเหมือนกันแล้วพอตื่นมาอีกทีหนึ่งทอมเขาก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลและหลังจากนั้นไม่นานแดนนี่เขาก็มาคุยกับทอมเขาก็รู้ตัวว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกเพราะงั้นเขาก็เลยอยากยกเงินที่แอลแมนให้เขาให้ทอมทั้งหมดทอมก็ไม่เอาหรอกเก็บมันไว้เหอะแดนนี่เขาก็อยากขอบใจทอมเรื่องหนึ่งเรื่องที่ทอมช่วยจัดการแอลแมนให้ทีนี้เด็กแถวนี้ทุกคนก็ไม่ต้องมานั่งระแวงแอลแมนอีกและจากนั้นทอมเขาก็มาเจอกับลูซี่ทั้งสองคนก็เหมือนจะไปด้วยกันได้ด้วยดีแล้วหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ